ดาวดาวหัวใจ ขาดเธอไปโลกนี้คงเงียบงันถ้าไม่มี กันและกัน ก็เศร้าเลย ถ้าไม่มี กันและกัน ก็เศร้าเลย
เฮ้ย สวยเลยโม งานเข้าแล้ว ตายแน่
เฮ้ย อย่างนี้ก็เหมือนกับไปหลอกลวงเขาดิ
ของแบบนี้ใครตาดีได้ตาร้ายเสียเว้ยอยู่วงการนี้มันก็ต้องเสี่ยงกันหน่อย
สิ่งติดคุกก็ดี ข้าไม่เอากับเองด้วยหรอก
และที่ต้องเป็นแบบนี้เพราะใคร ถ้าเองไม่ทำแตกนะข้าก็ไม่ต้องมานั่งทำแบบนี้หรอก ตอนนี้แกไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว
แล้วถ้าถูกจับได้ขึ้นมา
ไม่พูดอย่างนั้นนะ พูดอะไรไม่เป็นมงคลแบบนั้นไม่ได้
ลูกช้างขอโทษด้วยนะครับที่ต้องหลอกลวงคนอื่นลูกช้างจำเป็นจริงๆครับ
เฮ้ยไอ้มาร์ค ข้ากลัวว่ะ เอ็งแน่ใจนะว่าไม่มีปัญหา
เฮ้ย เลิกกลัวได้แล้วนะ ทำอย่างที่ข้าสั่งนั่นแหละไม่ว่าข้าจะพูดอะไรนะให้เองอ่ะคอยสนับสนุนอย่างเดียว ลุง ลุงนั่นแหละ คุณสุขอยู่ไหม
เอ่อมีอะไรเหรอครับ
ยุ่งอะไรด้วยเนี่ยฮะ ไปตามคุณสุขมาเรื่องส่วนตัว
นี่ไอ้ตามคุณสุขมาดีกว่า
แล้วมีอะไรครับคุณสุข
เป็นไงบ้างครับท่านจากการอันนี้นะครับสืบทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย มาลพบุรีอยุธยาธนบุรีจนสมัยนี้ จนสมัยนี้เนี่ยนะครับก็เป็นยุคของมิเลเนียมแล้วครับท่านคิดดูนะครับว่า อายุอันนามเนี่ยมันจะยาวนานขนาดไหนกันครับ
ใช่ครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเก่าจริงๆครับ
อืม ผมว่ามันดูแปลกๆนะ
ของเก่ามันก็ต้องแปลก ยิ่งเก่าก็ยิ่งแปลก
อะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ไม่สำคัญเท่ากับความชอบครับ ขอเพียงคุณสุขชอบ ผมว่าอย่างอื่นก็ ไม่มีปัญหาครับ
ใช่ครับ ขอแค่ชอบเท่านั้นเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึง
ใช่ครับใช่ <laughs> คุณพูดถูก คนเรามันก็เท่านี้แหละครับขอเพียงแค่ชอบก็ไม่มีปัญหา อืมตกลงผมซื้อ
เฮ้ย
มีอะไรเหรอครับ
ดีใจครับ คือเฮ้ย จ่ายเป็นเช็คเลยใช่ไหมครับมันยอดจริงๆครับ
แกนี่โชคดีจริงๆเลยนะ <laughs> ที่ได้อยู่กับคนดีๆ แล้วก็เห็นคุณค่าของแกอย่างเงี้ย
เฮ้ย เรียบร้อยครับคุณเชคครับเออคุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงชอบของเก่าพวกนี้
ครับ
ก็เพราะว่ามันมีช่วงเวลา มีการเดินทาง อืมว่าแต่ว่าผมจะเอาแจกันอันนี้ไปตั้งไว้ที่ตรงไหนดีนะ อืม เอาไปไปจับมันมาให้ได้พวกสิบแปดมงกุฎ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คุณหนูคุณหนูระวังตัวด้วย ไอ้นั่นมันหัวขโมยเฮ้ยจับมันได้เว้ยอย่างนี้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วไอ้โมเร็ว
เฮ้ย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 อย่างนี้สิวะ
เล่นอะไรของคุณคะนะ คุณไม่ไปทำงานเหรอคะ
ก็ผมคิดถึงคุณนะพัทผมก็เลยแวะมาดูหน้าคุณหน่อยจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ
พัดก็ส่งกำลังใจไปให้คุณอยู่แล้วนี่คะ แต่ตอนนี้พัดสอนอยู่ค่ะ พัดออกไปคุยกับคุณไม่ได้นะคะ
โอ้โหพัทน่ะวันนี้วันเกิดผมทั้งทีนะ คุณจะไม่มีข้อยกเว้นบ้างเลยเหรอคะอืม ไม่เห็นใจคนที่กำลังตกหลุมรักคุณบ้างเหรอ
ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลยอะค่ะเย็นนี้เจอกันนะ
ก็ได้ คนอย่างปานะเนี่ยเกิดมาเพื่อตามใจพัชชาอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ขากลับอะอย่าลืมแวะทำบุญด้วยนะ ปล่อยนกปล่อยปลาก็ยังดีค่ะ
ได้ครับ แต่ว่า ส่งจูบให้ผมก่อนนะ
ไม่เอาว่ะเด็กอยู่ตั้งเยอะอ่ะ อืม อืมกลับไปได้แล้วค่ะ
ไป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 ละไปละ
เราเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เร็วสิคะ เร็วค่ะ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะ ฉันชื่อลินนา ฉันแอบมองคุณ ฉัน เห็นคุณมาตั้งนานแล้ว แต่ เราไม่เคยคุยกันสักที
โถ่เว้ย ทำไมวันเกิดทั้งทีมันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยวะ นี่ยังไม่รวมว่าโดนตาหน้าว่าเป็นพวกต้มตุ๋นอีกอะ
น่าใช่คนนี้ เฮ้ย
โอ้ยมันเหงามันดาว